อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับ จาก Ford ไซดาบี้เจริญนครครับคุณลูกค้า มาครับคุณลูกค้าวันนี้ครับ ผมพามาเจอกับอีกหนึ่งคันครับ ที่ทาง dealer เรานะครับ ที่ Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ เคลียร์เจ้าตัวนี้นะครับ ตัดขายให้กับทางคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ ในรุ่น EVEREST Titanium Plus 4x4 Bi Turbo 10 AT คันนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ เหมือนเช่นเคย ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD ของผมไว้ด้วยนะครับ มาครับ ความพิเศษของเจ้าตัวนี้เลยนะครับคุณลูกค้าอย่างที่เห็นเลยว่าคันนี้นะครับจะเป็นไทเทเนียม 4x4 Bi Turbo 10 AT นะครับบวกกับชุดแต่ง สิ่งที่ลูกค้าเห็นนะครับ อันนี้แค่ part นอกนะครับ และยังมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือชุดช่วงล่างจัดเต็มนะครับ เรียนแบบนี้ว่าคันนี้มีการโหลดด้วยนะครับ หน้าหลัง 2 นิ้วนะครับ เท่ากันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชม เดินดูสเปครอบคัน และชุดช่วงล่างที่ตกแต่งเข้าไปในเจ้า EVEREST Titanium Plus 4x4 Bi Turbo 10 AT คันนี้กัน และเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาค่าตัวพร้อมกับโปรโมชั่นที่ทาง dealer ของ Ford s a d a b y เจริญนคร จัดให้กับทางเจ้าคันนี้เลย ไปรับชมกันครับ โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับมีการตกแต่งชุด part Victor ชุดใหญ่จัดเต็มรอบคันเลยนะครับจะเห็นว่าสิ่งแรกเลยนะครับที่ให้มาจะเป็นกระจังหน้านะครับหน้ายักษ์นะครับเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์วิกเตอร์เลยนะครับคุณลูกค้าพร้อมกับไฟสิว minimal light นะครับสีเหลืองหรือสีส้มสีส้มครับ3จุดนะครับพร้อมกับตัวหนังสือคำว่า EVEREST นะครับที่ติดมาที่ฝากระโปรงด้วยนะครับในรุ่นของเจ้าไทเทเนียมพลัส 4x4 คันนี้เลย และความพิเศษเลยครับนี่เห็นไหมครับคุณลูกค้าจะมีชุดครอบไฟหน้านะครับผมพร้อมกับติดฟิล์ม smoke เข้าไปด้วยนะครับเห็นไหมครับสังเกตดูดีๆว่าโคมเนี่ยปกติจะเป็นโคมใส แต่โคมตัวนี้จะค่อนข้างทึบแสงนิดนึงเนื่องจากเรามีการ wrap ฟิล์ม smoke เข้าไปที่ตัวโคมด้านหน้าด้วยนะครับคุณลูกค้า และนี่เลยครับ ความพิเศษ คันนี้อย่างที่ผมแจ้งครับ เป็น part ชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ จะเห็นว่าสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ก็เป็นแบรนด์วิกเตอร์ด้วยนะครับ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะครับของแบรนด์วิกเตอร์เลยตัวนี้นะครับ สวยหล่อจริงๆครับสำหรับด้านหน้าของเจ้า EVEREST Titanium Plus 4x4 10 AT สีเทาคันนี้กัน แล้วเดี๋ยวผมพาไปเดินดูด้านข้างกันครับว่ามีการตกแต่งอะไรเข้ามาบ้างไปครับไปรับชมกัน โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านข้างเลยนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ที่คุณลูกค้าจะเห็นก็คือรองเท้านะครับ ก็คือล้อของเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ล้อคันนี้จะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กของ A Vampire นะครับ เป็นลายเขากวางนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ แล้วก็ล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ offset นะครับคำว่า offset ลบก็คือตัวนี้ครับ ล้อจะมีการยื่นออกมานะครับ เราสามารถวางโดยประมาณ 3 นิ้วนะครับ วางลงไปได้เลยนะครับ ซึ่งเวลารัดกับยางแล้วเนี่ยค่อนข้างจะดูหล่อสวยแล้วก็ดุดันนะครับผมล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะครับ รัดมาด้วยยาง all terrain นะครับ 275 55 R20 นะครับผม อันนี้เป็นขนาดของไซส์ยางนะครับที่ใส่เข้าไปในเจ้าคันนี้เลยนะครับ ในส่วนของเหนือขึ้นมาด้านบนนะครับ คิ้วก็จะเป็น part ในชุดแบรนด์วิกเตอร์ด้วยนะครับจะเป็นสีดำเงาตัดมากับสีตัวรถ และความพิเศษเลยครับนี่เห็นไหมครับ จะมีชุดครอบที่ตัวครีบด้านข้างด้วยนะครับคุณลูกค้าเป็นสีดำเงานะครับโดยปกติแล้วตรงนี้จะเป็นลายโครเมียมนะครับแต่ว่าคันนี้มีการใส่ตัวครอบด้านข้าง สีดำเงาตัดกับคำว่า Bi-Turbo ด้วยนะครับคุณลูกค้า เหนือขึ้นมานิดนึงครับคุณลูกค้าในส่วนของด้านบนนะครับมีการใส่ตัวครอบกระจกหูช้างนะครับที่เป็นสีดำเข้าไปด้วยในเจ้าคันนี้นะครับบอกแล้วครับว่าคันนี้ชุดใหญ่จัดเต็มนะครับ เดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปเลยครับเรื่องโปรโมชั่นส่วนลดนะครับแล้วก็แคมเปญพิเศษที่ผมจัดให้กับคันนี้เลยที่รับชมช่อง BRUNO FORD ของผมนะครับเดี๋ยวไปรับชมเลยครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง ในส่วนของด้านข้างครับที่เพิ่มเข้ามานะครับจะเป็นตัวเบ้ารองมือจับนะครับคำว่า Everest สีดำด้านนะครับพร้อมกับตัวครอบ มือเปิดประตูนะครับข้อดีของเบ้ารองมือจับนะครับนอกจากความสวยงามแล้วนะครับคุณลูกค้าเวลาคุณลูกค้าใส่แหวนนะครับเวลาล้วงเปิดประตูนะครับตัวเบ้ารองมือจับเองจะ protect แหวนไม่ให้โดนกับสีของรถอันนี้คือความสวยงามแล้วก็ การใช้งานที่มีประโยชน์ด้วยนะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนครับคิ้วกันศาสตร์นะครับของแท้ศูนย์โรงงานที่ใส่มาให้เลยนะครับคุณลูกค้า ประตูหลังเราก็ติดเป็นตัวครอบเบ้ารองมือจับนะครับพร้อมกับตัวครอบมือเปิดประตูให้อีกนะครับส่วนของด้านล่างด้านหลังนะครับก็ล้อขนาด 20 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง AT 275 55 R20 นะครับผม สวยงามจริงๆครับคุณลูกค้าพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อดำนะครับที่ตัดกันมากับสีตัวรถที่เป็นสีเทานะครับ สีเทาเข้มนะครับค่อนข้างจะให้ความโดดเด่นลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับเหนือขึ้นมาด้านบนนะครับคุณลูกค้า สปอยเลอร์ในชุดแบรนด์วิกเตอร์นะครับจะเป็นการติดตั้งครอบเข้าไปนะครับคุณลูกค้าโดยปกติแล้วสปอยเลอร์เดิมนะครับของวิกเตอร์เองจะสั้นอยู่ประมาณนี้นะครับคุณลูกค้าจะไม่ยาวออกมา แต่ตัวนี้เป็นชุดแต่งนะครับใน part วิกเตอร์ที่เราครอบสวมเข้าไปนะครับจะให้อารมณ์ดูสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวขึ้นมานะครับในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะครับเด่นมาก ด้วยชุดครอบที่เป็นชุดดำเงานะครับบวกกับการ wrap ฟิล์ม smoke เข้าไปที่แผงหลังของชุดไฟท้ายทั้งหมดนะครับตัวนี้ให้ความโดดเด่นเป็นอย่างมาก สังเกตดีๆนะครับว่า ชุดด้านหลังนะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะออกใสๆเหมือนโคมไฟหน้า แต่ว่าคันนี้นะครับเรามีการ wrap ตัวฟิล์ม smoke เข้าไปนะครับทำให้ดูหล่อดุดันยิ่งขึ้นนะครับผมในส่วนถัดมาครับด้านล่างสเกิร์ตของวิกเตอร์นะครับก็มีติดตั้งเข้าไปให้นะครับในชุดแต่งชุดนี้เลยครับคุณลูกค้าสวยงามจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูครับความพิเศษอีกหนึ่งอย่างสำหรับคันนี้เลยในชุดช่วงล่างนะครับเป็นชุดโช้ค Profender นะครับ เป็น piggyback นะครับเป็น OEM 2.5 นะครับผมที่ใส่เข้าไปในเจ้าคันนี้พร้อมลูกหมากกันโคลงนะครับปีกนกปรับองศา แล้วก็ด้านหลังก็จะมีสปริงโหลดด้วย เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนแจ้งเลยว่าคันนี้นะครับมีการโหลดหน้าและหลังลงอย่างละ 2 นิ้วด้วย เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับคุณลูกค้าอย่างที่ผมเรียนแจ้งครับว่าคันนี้ความพิเศษก็คือชุดช่วงล่าง เดี๋ยวผมพาให้ดูด้านหลังก่อนครับของเดิมนะครับคุณลูกค้า ที่ให้มาจากทางโรงงานนะครับชุดวัดลิงก์ที่ให้มาในรุ่นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเอเวอเรสต์เท่านั้นนะครับผมและนี่เห็นไหมครับสีแดงๆสวยเด่นเป็นสง่านะครับตัวนี้จะเป็นสปริงของ Profender นะครับเป็นสปริงโหลด 2 นิ้ว พร้อมกับโช้คนะครับแบบ sub tank ด้วยนะครับตัวนี้ขนาด 2.5 นะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งเลยว่าคันนี้นี่ช่วงล่างจัดเต็มครับคุณลูกค้านี่ลงทุนนอนถ่ายให้คุณลูกค้าเห็นกันเลยครับว่าของคันนี้นี่แน่นเต็มจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้โอเคครับในช่วงชุดช่วงล่างด้านหลังประมาณนี้เลยครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรีบโทรมาเลยนะครับที่เบอร์ 092 นะครับ261 0523 นะครับหรือสามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครเดี๋ยวผมพาไปมุดด้านหน้ากันต่อครับว่าเราใส่อะไรเข้าไปบ้างในชุดช่วงล่างด้านหน้าสำหรับเจ้าคันนี้ไปครับเดี๋ยวไปรับชมกัน โอเคครับจะมุดมาข้างหน้าก็มุดไม่ได้อย่างที่แจ้งครับว่าคันนี้มีการโหลดลง 2 นิ้วนะครับการโหลดและยกสูงนะครับตั้งแต่ 2 นิ้วขึ้นไปนะครับจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ในชุดช่วงล่างนะครับอย่างแรกเลยครับนี่เจ้าคันนี้เลยครับปีกนกปรับองศานะครับของ Profender นะครับที่ติดตั้งเข้ามาในชุดของเจ้าคันนี้ด้วยนะครับแล้วก็นี่เลยครับ เห็นไหมครับผม อย่างที่เราคุ้นหูกันครับไม้ตีกลองนะครับ ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนให้ด้วยนะครับเนื่องจากคันนี้มีการโหลดเตี้ยลง 2 นิ้วนะครับและพระเอกของงานเลยนะครับชุดโช้คเป็น strut ปรับเกลียวนะครับของ Profender นะครับ เป็น monotube ด้วยเป็น monotube ด้วยนะครับตัวนี้ครับคุณลูกค้าชุดช่วงล่างจัดเต็มจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมบอกแล้วท่านใดพลาดคันนี้ไปนี่รออีก 7 ชาติก็ไม่เจอนะครับผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยเดี๋ยวท่านใดสนใจนะครับรอฟังท้ายคลิปเลยนะครับว่าผมจัดโปรโมชั่นแบบไหนให้เจ้าคันนี้นะครับและอย่างที่เรียนแจ้งครับคันนี้โปรโมชั่นที่ผมจะแจ้งเพียงคันนี้คันเดียวนะครับเป็นคันอื่นใช้แบบนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปรับฟังโปรโมชั่นกันเลย โอเคครับคุณลูกค้ามารับฟังราคาค่าตัวกันก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้ารุ่น EVEREST Titanium Plus 4x4 นะครับ10 AT Bi Turbo คันนี้นะครับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,897,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคันนี้นะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับคุณลูกค้าผมให้ส่วนลดเลยครับที่ 100,000 บาทนะครับชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็น part Victor ล้อแม็กยาง AT นะครับและช่วงล่างหน้าหลังชุดโหลดนะครับ ปีกนกปรับองศานะครับ ชุดแต่งต่างๆที่ใส่ในเจ้าคันนี้นะครับมูลค่ากว่า 130,000 บาทอันนี้เรียงกันตามตรงว่าเป็นราคาพนักงานนะครับคุณลูกค้าหากคุณลูกค้าไปแต่งเองราคานี้ไม่ได้แน่นอนครับ ผมขอเก็บแค่ 69,000 บาทครับจัดไปเลยครับคุณลูกค้าสำหรับเพียงเจ้าคันนี้คันเดียวนะครับเน้นย้ำอีกทีที่ส่วนลด 100,000 บาทนะครับและ ราคาชุดแต่งมูลค่า 130,000 บาทสำหรับเจ้าคันนี้ผมเก็บแค่ 69,000 บาทเท่านั้นครับท่านใดสนใจรีบโทรมาเลยครับที่เบอร์ 02 261 0523 นะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford ไซดาบี้เจริญนคร เน้นย้ำอีกทีครับ คันนี้คันเดียวโปรโมชั่นแบบนี้เพียงคันนี้คันเดียวนะครับ ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ใจร้อนรีบโทรมาเลยครับ หากถูกจับจองถูกตัดขายไปเป็นสิทธิ์ของคุณลูกค้าท่านนั้นๆเลยนะครับ ไม่มีแบบนี้อีกแล้วครับ เป็นการเคลียร์สต็อกครั้งยิ่งใหญ่ของทาง dealer เรานะครับ สนใจรีบโทรมาเลย โอเคครับคุณลูกค้าผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้า EVEREST Titanium Plus 4x4 จัดเต็มจัดหนัก คันนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มาติดตามกันว่าผมจะมี Next Gen Ranger หรือ Everest รุ่นไหนที่มีโปรโมชั่นดีๆ และแคมเปญพิเศษพิเศษมานำเสนอให้กับทางคุณลูกค้าที่รับชมช่อง BRUNO FORD ของผมได้รับทราบกันอีกสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ
Bartender.